สวัสดีจ้า มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดเมนู ลาบเนื้อลาบดิบจ้า เป็นอาหารเฮ็ดเลี้ยงญาติพี่น้อง มาขนข้าวขึ้นเล้าซอยจ้า เรามาปรุงกันเลยจ้า เนื้อวัวเราก็ฟักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเครื่องในใส่ ใส่เลือดลงไป เสร็จแล้วก็ใส่เพี้ยจ้า เพี้ยเราก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เลือดกับเพี้ยกับเนื้อวัวเข้ากันจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ดีสดจ้า มื้อนี้พ่อลุงจ่อยเป็นคนปรุงลาบจ้า เครื่องปรุงเราก็มีเกลือ น้ำปลา ชูรส ข้าวคั่ว พริกป่นจ้า ต้นหอม ผักชี แล้วก็ใบบักเวอจ้า ลาบเมืองสารคามบรบือจะใส่ใบบักเวอจ้า
อ๋อ
อ๋อมันก็ต้องมีเว้าวิจากันแหม่
เอาดี
ดี แล้วก็
เพราะว่าว่าจามันก็บ่
ปักพริก
เดี๋ยว ข้าวคั่วทีหลัง อันนี้ผงชูรส
ผงชูรสหลายๆบ่คะ
ประมาณบดถึงช้อน
ช้อนซาหนึ่งช้อนซา
บด หนึ่งช้อนครับ ทำบ่เสียบใส่อีกใส่หลายเสียบหลาย เกลือ
เกลือ
อิสระเนี่ย
พะลุ ช้อนโต๊ะหรือช้อนซา
เช่นบ่ได้ก็ข่อยบ่ได้อยู่เขาเทื่อนี่
เดี๋ยว
เอามาเกลียบระบือมันเค็มเดี๋ยวพอลุงเข้าให้ส่วนผสมเข้ากัน
ไปแล้วครับไป กินยาใครอยู่ไม่กินยาด่วนแล้วบ่ลงมา
บ่ทันใส่พริกเด้พอลุง
กับบันนั้นใช้เกลือ
ใส่พริกป่นลงไปจ้า 2 ช้อนโต๊ะ ลาบดิบเราต้องเฮ็ดรสจัดจ้า มันจะแซ่บ ใส่น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่วจ้า ข้าวคั่วประมาณ 2 ช้อนโต๊ะจ้า
ตามด้วยต้นหอมผักชีใบบักเบอร์
ใส่มาเวอร์
ซอย เขาเอิ้นว่าหยังคนไทยใบบัก
นี่ มางัว
มะม่วง
มามั่ว มันว่าจากเขาเลยมั่วเลยนะ
งัว
เขาเอิ้นมางัวเด้
ใส่ผักลงไปแล้ว คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
เข้ากัน โอ้ยกลิ่นหอม
นี่แหละโอ้หอม
หอมข้าวคั่วเนาะ
หอมกับขัวกับบักพริกอะ
ข้าวคั่วไม่ไหม้นี่แหละหอมจังเลย
คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้าว่ารสชาติพอดีบ่
ต้องซีมแบบนี้
โอ้
อุ้ยอุ้ยบ่แม่นบ่ได้เอิ้นเพิ่นแต่
อืม
ใส่เกลือจักหน่อยเพิ่น
โอเค
รสชาติจางไปหน่อยหนึ่งจ้า เติมเกลือไป1ช้อนชาจ้า ใส่เกลือลงไปแล้ว คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ช่วงนี้ขนข้าวขึ้นเล้า ขาดบ่ได้คือเนื้องัวจ้า ซื้อเนื้องัวมาลาบ เฮ็ดอาหารเลี้ยงพี่น้องที่มาช่วยขนข้าวขึ้นเล้าจ้า ขาดบ่ได้คือลาบงัวจ้า ลาบงัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไปตักใส่จานกินกันเลย ลาบงัวลาบดิบ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กินกับข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวร้อนร้อนแซ่บจ้า กินคู่กับผักสด พริกลูกโดด กระเทียม ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อจ้า ผู้ใดบ่กินดิบก็เอาไปคั่วให้สุกจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม